Addis Ababa.
ราชสีห์ หนู และหมีขี้เซา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าอันเขียวขจี มีเจ้าหนูตัวหนึ่งอาศัยอยู่ และมีหมีตัวเบ้อเริ่มอาศัยอยู่ในถ้ำข้างๆ เจ้าหมีตัวโตผู้จำศีลอยู่เป็นเวลานานหลายเดือนแล้ว ยังคงนอนหลับต่อไป และกรนเสียงดังมาก วันหนึ่ง เจ้าหนูตัวน้อยจึงไปปลุกเจ้าหมีขึ้น เพราะเสียงกรนดังลั่นของเจ้าหมีทำให้เขานอนหลับไม่ได้เลยตลอดฤดูหนาว
เจ้าหมี คุณพี่หมี นี่ฤดูร้อนมาเยือนแล้ว นายตื่นได้แล้วนะ ตอนนี้เลย
อย่างไรก็ตาม เจ้าหมียังคงนอนต่อไป เจ้าหนูตัวน้อยจึงเดินเข้าไปหาหมีพร้อมกับแตร และเป่าแตรเสียงดังอย่างต่อเนื่อง แต่เจ้าหมีก็ยังคงนอนหลับต่อไป ในขณะที่เจ้าหนูตัวน้อยกำลังเดินอยู่ในป่าด้วยอาการอดหลับอดนอน เขาก็พบกับเพื่อนสัตว์อีกหลายตัว เกิดอะไรขึ้นเจ้าหนูน้อย ทำไมดูเศร้าจัง
โอ้ยอย่าถามเลยอะทั้งฤดูหนาวไม่ได้นอนเลยอะเพราะเสียงกลของเจ้าหมีเนี่ยฤดูร้อนก็มาถึงแล้วแต่เจ้าหมียังไม่ตื่นอีกอะ
เอ๊ะ เจ้าสิงโตราชาแห่งป่าอาจจะช่วยเจ้าได้นะ
ฮะอ่ะอ่ะอ่ะทำไมข้าต้องไปคุยกับเขาด้วยล่ะ
ก็เพราะว่าเจ้าสิงโตคำรามเสียงดังมาก ใครได้ยินก็สะดุ้งตื่นกันหมด ถึงแม้ว่าเจ้าหนูจะรู้สึกหวาดกลัวกับความคิดนี้ เขาก็ไปหาสิงโตราชสีห์แห่งป่า เพื่อไปขอความช่วยเหลือ เจ้าสิงโตนอนหลับอยู่ในถ้ำ เจ้าหนูตัวน้อยรู้สึกหวาดกลัวมากเมื่อได้เห็นสิงโตตัวใหญ่ เขาจึงตัดสินใจยกเลิกแผนแล้วกลับบ้านแทน แต่ทันใดนั้นเขาก็เผลอไปสะดุดกิ่งไม้ข้างหน้าเขาให้ และเขาก็ได้ยินเสียงครางเบาๆ
เออเสียงอะไรนะเจ้ามาทำอะไรในถ้ำของข้า เออ
เอ่อรราชสีห์แห่งป่าข้าขออภัยที่ปลุกท่านขึ้นมาคือคือคือข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน นะนะ
เจ้ายังตัวโตไม่พอที่จะกินเป็นขนมได้เลยเจ้าหนูทำไมข้าต้องช่วยเจ้าด้วย
ท่านราชสีห์ผู้น่าเกรงขามข้าอยากให้ท่านไปปลุกเจ้าหมีตัวใหญ่เพื่อนบ้านของข้าหน่อยอ่ะเขาไม่ยอมตื่นจากการจำศีลเลยอะไม่ว่าจะทำยังไงก็ตามอ่ะเพราะข้าตัวเล็กเสียงข้าก็เล็กปลุกเขาไม่ได้แต่ท่านคำรามครั้งเดียวทุกอย่างก็จะจบแล้วอ่ะ
ข้าไม่มีเวลามาช่วยเจ้าหนูตัวเล็กไร้ประโยชน์อย่างเจ้าหรอกนะ ข้าเป็นราชสีห์แห่งป่านี้
เจ้าสิงโตเดินจากไปโดยไม่ช่วยเหลือเจ้าหนู เขาเดินไปที่มุมถ้ำที่ไม่มีใครมองเห็น เขาเอนตัวลงพิงต้นไม้ และเริ่มเกาอย่างรุนแรง
โอ้ โอ้ย
เจ้าสิงโตรู้สึกคันมากจนไม่อยากให้ใครเห็นตัวเองในสภาพนี้เพราะเขาคือราชาแห่งป่า
โอ้ โอ้ยโอ
ในอีกด้านหนึ่งเจ้าหนูตัวน้อยก็เดินทางกลับบ้านอย่างเศร้าสร้อย
้ โอ
และได้ยินเสียงหวีด้ดังมาจากป่าลึก
ยโอ้ ยหลังนี่มันคันไปหมดแล้วโอ
ด้วยความสงสัย เขาจึงเดินตาม้เสียงนั้นไป
ย
และไปเจอเจ้าสิงโตเข้าเจ้าสิงโตกำลังเกาอย่างไม่หยุดไม่หย่อนเจ้าหนูจึงรีบเข้าไปหาสิงโตเมื่อสิงโตเห็นเขาสิงโตก็รีบหยุดทันทีแต่ดูก็รู้ว่าเขายังคงเจ็บปวดและไม่สบายตัวจากอาการคันเป็นอย่างมาก
เป็นอะไรเหรอท่านสิงโต
ข้าไม่รู้เจ้าหนูข้าไม่รู้ข้าหยุดเกาไม่ได้เลยอ๋อโอ้ยโอ้ เจ้าต้องทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเข้าใจไหมเจ้าหนูโอ้ยโอ้ย
เจ้าหนูจ้องมองสิงโตอย่างระมัดระวัง และเห็นเห็บหมัดตัวน้อยมากมายกระโดดไปมาอยู่ในขนของเขาณตอนนั้นเองเจ้าหนูก็เข้าใจว่าทำไมสิงโตถึงได้คันคะเยอขนาดนี้
อ๋อ ท่านมีเห็บหมัดนี่เอง เดี๋ยวข้าช่วยเองนะ
โอ้ยเจ้าจะมาช่วยข้าได้ยังไงเจ้าเป็นแค่หนู อย่ามายุ่งกับข้าโอ้ยโอ้ย
เจ้าหนูตัวน้อยกระโดดขึ้นไปบนหลังสิงโตอย่างกล้าหาญโดยไม่สนใจคำพูดหักหานน้ำใจของสิงโต
โอ้ ยทำอะไรน่ะ ออกไปนะเอ้ย
เจ้าหนูเริ่มปีนผ่านขนฟูหนาของสิงโตและกำจัดหมัดออกไป แต่นี่ทำให้เจ้าสิงโตยิ่งคันขึ้นไปอีกเขาเริ่มใช้อุ้งเท้าเกาตัวเอง
อ่ะเฮ้ยหุยเออเออ
เจ้าสิงโตทนอาการคันไม่ไหวจึงเอนตัวพิงต้นไม้และเริ่มไถไปมาซ้ายขวา
โอ้ไม่นะเออเกือบแบนไปแล้วไงอะ
โอ้ยข้าหยุดไม่ได้หยุดไม่ได้ยิ่งเจ้าวิ่งไปข้าก็ยิ่งคัน ออกไปนะเจ้าหนู
เจ้าสิงโตวิ่งไปใกล้ทะเลสาบเขารีบกระโดดลงไปในน้ำเจ้าหนูที่อยู่บนหลังเกือบจมน้ำตาย
ท่านสิงโตขึ้นจากน้ำซะไม่งั้นข้าจะจมน้ำตายแล้ว
ราชสีห์แห่งป่าขึ้นมาจากทะเลสาบแต่จากนั้นเขาก็สะบัดให้ตัวเองแห้งเขาสะบัดแรงและเร็วมากจนเจ้าหนูแทบเกาะสิงโตไว้ไม่อยู่
ข้าเกือบจะเอาหมัดออกได้หมดแล้วท่านสิงโตเหลือนิดเดียวเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้นนะ
ในที่สุดเจ้าสิงโตก็หยุดตัวเอง ในขณะนั้นเจ้าหนูก็โยนหมัดตัวสุดท้ายทิ้งไปได้พอดี
ท่านรู้สึกยังไงบ้าง
เออ มันเหมือนจะไม่คันแล้วนะ
เพราะข้าทำความสะอาดเห็บหมัดให้ท่านหมดแล้วไงล่ะ
เจ้าสิงโตรู้สึกอับอายที่ทำตัวหยาบคาย
ตอนที่เจ้าขอให้ข้าช่วย ข้าดูถูกเจ้าเจ้าหนู แต่เจ้าก็ยังทำทุกอย่างเพื่อช่วยข้าจากอาการคันนี่ ขอบคุณมากนะ ข้าเคารพเจ้าจริงๆ
ด้วยความยินดีท่านสิงโต
มากระโดดขึ้นหลังข้ามา แล้วข้าจะพาเจ้ากลับบ้าน
เมื่อเจ้าหนูตัวเล็กและเจ้าสิงโตตัวใหญ่มาถึงบ้านของเจ้าหนู พวกเขาก็ได้ยินเสียงกรนดังสนั่นลั่นออกมาจากถ้ำของเจ้าหมี
ฮะ นั่นเสียงอะไร
จากนั้นพวกเขาจึงเข้าไปในถ้ำ
อ่า เจ้าพูดถูกเจ้าหนู ฤดูร้อนมาเยือนแล้ว แต่เจ้าหมียังนอนอยู่อีก เราต้องปลุกเขาเดี๋ยวนี้เลย
ราชสีห์แห่งป่าสูดหายใจเข้าลึก และปล่อยเสียงคำรามอันทรงพลังออกมาใส่หูเจ้าหมีตัวใหญ่ ผืนถ้ำของเขาถึงกับเคลื่อนที่เลยทีเดียว ด้วยเสียงคำรามอันทรงพลังนี้ เจ้าหมีจึงตื่นขึ้นในที่สุด แล้ววิ่งออกจากถ้ำไป ฮะ เกิดอะไรขึ้น มีอะไรเหรอ เกิดอะไรขึ้น พระอาทิตย์มาแล้วเหรอ ฤดูร้อนมาแล้วเหรอ ไหนล่ะ ในขณะที่เหล่าสัตว์ป่าหัวเราะไปกับท่าทางน่าขำขันของเจ้าหมี เจ้าหนูตัวน้อยก็ดีใจมาก ที่ในที่สุดเสียงกรนก็หมดไปสักที